สวัสดีครับ มื้อนี้เลขบ่ถืกครับ ก็เลยมาเลี้ยงปลาหมึกยัดไส้เด็กน้อย ทดแทนกับค่าเลขบ่ถืก หิวไปครับ หิวไปครับ หิวแล้ว เอาเลยครับ จัด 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 อ้าว กินเลยครับ คือบอกไป สิฝากไปเบิ่ง สิฝากไปเบิ่ง สิฝากไปบอกสายจวดแอลกอฮอล์ดีๆ นะครับ ผ่อนได้ก็ผ่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นมาแล้ว แต่ก่อนกินเหล้านี่สิบ่กินพวกกับแกล้มครับ สิกินแต่เหล้าเพียวๆ ตอนนี้ถืกกับตัวเจ้าของเองนะครับ ตอนนี้เป็นตับแข็งครับ ต้องเปลี่ยนสีแล้วครับ จากน้ำใสๆ กลายเป็นน้ำเขียวน้ำแดง นี่ครับ แต่ก่อนก็ไผบอกก็บ่เชื่อหรอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจอกับตัวเจ้าของเองแล้ว นี่ครับ แก้วน้ำนี่ บริษัทแสงตะวันลีสซิ่ง ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ เพิ่นมอบให้ครับ แต่ก่อนเพิ่นเอาแก้วน้อยๆ แก้วเหล้าขาวให้ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นแก้วน้ำ แต่ชิมกันนะเด็กน้อย บ่ปากบ่ติงอยู่ ฝีมือเมียเฮ็ดให้กินนะครับ หน้าแหล่หน้าดำ แต่ว่าได้เป็นผู้ถ่ายรูปบ่ได้กินนำ ไปเลยตัวนี้หรอก เดี๋ยวรุ่นได้หลายเด้อ อ้าว มันพังนะ มันจะได้ อันเพื่อมีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับโรคตับแข็ง มียาดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ เอาครับ แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ